สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะมินพาทุกคนมาอยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ หลายคนก็คงคุ้นหูกันดีอยู่แล้ว หรือเคยขับรถผ่านกัน วันนี้นะคะมินจะมาบอกเล่าความเป็นมาของสถานที่แห่งนี้ว่ามีที่มาอย่างไร ไปชมกันเลยค่ะ
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ถูกสร้างขึ้นในปี สองสี่แปดสอง ในรัชกาลที่ แปด สร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครอง จากสมบูรณาญาสิทธิราชย์ หรือระบอบที่มีพระมหากษัตริย์มีอำนาจเบ็ดเสร็จในการบริหารประเทศ สู่การเป็นระบอบประชาธิปไตย
ประตูด้านหลังมินนะคะ เรียกว่าประตูหกหัน ซึ่งมีนัยยะอยู่ หก อย่างด้วยกัน หนึ่ง ก็คือเอกราชนะคะ สอง ความเสมอภาค สาม เสรีภาพ สี่ เศรษฐกิจ ห้า ความปลอดภัย และ หก การศึกษาค่ะ จะเห็นได้เลยจะมีด้วยกัน หก ทิศเลยนะคะ ประตูนี้ เบื้องหลังของมินนะคะ คือภาพประติมากรรมนะคะ จะเห็นได้ว่ามีกลุ่มคนหลากหลายอาชีพเลย ตั้งแต่เกษตรกรข้าราชการนะคะ ทหารตำรวจค่ะ สิ่งนี้คือสิ่งที่บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงที่ถูกขับเคลื่อนโดยคณะราษฎรค่ะ หลายต่อหลายครั้งนะคะ ที่สถานที่แห่งนี้ถูกใช้เป็นสถานที่ชุมนุม และใช้เป็นนัยยะในการขับเคลื่อนทางการเมือง ยิ่ง สิบ ปีให้หลังนะคะ ที่รัฐบาลชุดนี้หรือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาขึ้นมาบริหารประเทศ เราจะเห็นได้ว่าประชาชนได้ออกมาเรียกร้องถึงความถูกต้องการทำงานที่โปร่งใส และการทำงานที่ล้มเหลวนะคะ เพราะที่ผ่านมาประเทศชาติของเรายังคงเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา เพราะรัฐบาลชุดนี้ไม่สามารถที่จะบริหารจัดการประเทศให้กลายเป็นประเทศที่พัฒนาได้ หมดยุคแล้วนะคะ ที่จะเอาทหารมาบริหารประเทศ ถึงเวลาแล้วที่ทหารจะต้องออกไปค่ะ และการเลือกตั้งที่จะถึงนี้อยากบอกว่าเราไม่เอาทหารแล้วค่ะ เราจะเอาคนที่มีความสามารถในการจัดการและบริหารประเทศของเราเพื่อให้ประเทศของเราเติบโตไปข้างหน้าค่ะ และมินก็อยากให้อนุสาวรีย์แห่งนี้นะคะ เป็นตัวแทนและเป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพียงแค่หลักกิโลที่เราจะวนรถขับผ่านนะคะ
I believe you'll be somebody, someone I could call the one. You gon' be my only, only. I can see that you were watching. I'ma make you fall in love. Just step back and watch me work, work, work at it. Watch me while I work, work, work. Yeah, now let me.